จริงๆจบแต่ก็ยังจบไม่ครบ เขาเรียกว่าอะไรอะจบเรื่องแต่ว่าก็ยังมีการผ่อนชำระ ดีใจ
โอ้เห็นพี่เมย์แบบเหมือนน้ำตาจะไหลตลอด
ดีใจจริงๆนะดีใจจริงๆ เพราะว่าลูกรัก ถ้าย้อนกลับไปวันแรกอะมันก็คง มันก็คงอะไรไม่เอาแล้วตอนนั้นอะแต่เวลามันผ่านไปแล้วอะเราก็เข้าใจ คนมันยังไม่มีอะเออเขาก็ยังไม่ได้หนีหายแบบเขาก็ยังพยายาม แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกแบบไปโกรธอะไรแล้ว ก็แล้วก็ไม่ได้เคยรู้สึกว่าโกรธขนาดนั้นเลย
พี่เมย์ขาเป็นไงบ้างครับความรู้สึกตอนนี้เหมือนของจะได้เข้ามาเกือบครบแล้ว
ครบแล
ครบ้แล้ว
วก็จบสวยงาม landing ดีอะไรเงี้ยถึงอาจจะยังจริงๆจบแต่ก็ยังจบไม่ครบ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอะจบเรื่องแต่ว่าก็ยังมีการผ่อนชำระด้วยการทำผ่อนชำระจากดิวเนี่ยก็ผ่อนชำระทางสองส่วนเนาะซึ่งน่าจะเห็นจากข่าวแล้วค่ะก็ผ่อนทางเมย์ด้วยผ่อนทางร้านเบนเนมันดี้ด้วยแล้วก็กระเป๋าอื่นๆเขาก็ผ่อนผ่อนในรายเดือนประมาณนี้ก็ได้เงินสดจากร้านแบรนด์เนมมันนี่ไปส่วนหนึ่งประมาณสามล้านสามล้านเนาะใช่ถ้าสามล้านหรือสามล้านห้า
ก็เป็นการเอาเงินพี่เมย์
ใช่ค่ะ
ไปเอาของ
หนึ่งจุดเจ็ดห้า
ค่ะ
ล้านแล้วก็ทางแบรนด์เนมอีกมันนี่อีกหนึ่งจุดเจ็ดห้าล้านค่ะคนละครึ่งใช่
ก็คือที่เหลือคือดิวดิวต้องเคลียร์เคลียร์กับพี่ต่อ
ผ่อนรายเดือน ใช่
ประมาณราคามูลค่าประมาณ
เอ่อตอนนี้คือที่เมย์ควักไปก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านเพื่อโอนให้ร้านแบรนด์เนมมันนี่แล้วก็ผ่อนเดือนละแสนในช่วงแรกและหลังจากนั้นค่อยเพิ่มขึ้นเลย
วันแรกที่ลูกกลับมาหาเราเป็นไงบ้างคะ
ความรู้สึกเป็นไง
ดีใจ
โอ้เห็นพี่เมย์แบบเหมือนน้ำตาจะไหลตลอด
ดีใจจริงๆนะดีใจจริงๆเพราะว่าลูกรักอันเนี้ยคือลูกรักแล้วแบบดีใจจริงๆก็ดีใจแหละก็คือเหมือนแบบเหมือนลูกอ่ะคือคือมันเป็นของมูลค่าทางใจแล้วบางทีมันมันแพงขึ้นไปแล้วมันไปไกลราคามันไปไกลบางทีมันแตะยากแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจมาก
แล้วกับกับดิวล่ะคะหลังจาก
เออเป็น
ทุก
เอ
ไงบ้างกับดิว
อย่างกับ
่อได้คุยกันตอนงานศพคุณพ่อที่เขามาจัดงานใช่ไหมคะก็มีให้กำลังใจหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้คุยแล้วค่ะใช่
คือหลังจากที่ได้ของยังไม่ได้มีการพูดคุยเพิ่มเติมใช่ไหมคะ
แต่ว่า
หลังจากมีได้ของก็มีคุยกันนะคะตอนตอนที่ตอนที่เรียกว่าอะไรตอนที่มีงานงานศพใช่ไหมคะตอนที่เขาน้องกลับมาจัดงานอะไรเงี้ยก็ก็มีให้กำลังใจไปไปแล้วก็เคลียร์กันเสร็จเรียบร้อยก็เรียบร้อยก็ไม่ได้คุยอะไรเพิ่มเติมก็เห็นเหมือนจะกลับไปที่ฮ่องกงปะสิงคโปร์อะไรสักอย่าง
พอเจอหน้ากันเราเข้าใจว่าน้องเขา
เหมือนจะ ยังไม่เคยเจอหน้า
เอาไม่
อ๋อยังไม่เคยเจอกันตรงๆเลย
แล้วคุยคุยกันผ่านอะไรครับพี่
ใช่ เอ่อโทรศัพท์ค่ะแล้วก็มีไลน์ใช่ก็มีคุยผ่านกับพี่เป๊กคุยกรุ๊ปไลน์กันที่ดึงพี่เป๊กเข้ามาแล้วก็มีดิวแล้วก็มีทางแบรนด์เนมันนี่แล้วก็เมย์ค่ะ
อ๋อ
เราเจอหน้ากันได้
เจอได้นะ
แต่คนมองว่าแบบว่าเหมือนเออเรายังเป็นแม่พระยังอะไรเงี้ยยังให้โอกาสน้องได้ที่แบบว่าความ
เจอได้ เอ่อ คือเอาตรงๆนะถ้าย้อนกลับไปวันแรกอ่ะมันก็คง มันก็คงอะไรไม่เอาแล้วตอนนั้นอะแต่เวลามันผ่านไปแล้วอะเราก็เข้าใจ คือสิ่งหนึ่งในระยะเวลาตลอดระยะเส้นทางเมย์ว่าเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ดีคนมันยังไม่มีอะเออเขาก็ยังไม่ได้หนีหายแบบเขาก็ยังพยายามแต่ว่าพอการสื่อสารผ่านทนายอะเอาพูดตรงๆมันจบยากแหละ คือพอผ่านทนายต่างฝ่ายของใครอ่ะก็ต่างให้สิทธิประโยชน์ของลูกความของตัวเองอย่างดีที่สุด อันนี้ก็ไม่ยอมอันนี้ก็ไม่ยอมมันก็จบยากจริงๆถ้าไม่มีอีกคนนึงที่จะมาช่วยกันคุยอ่ะก็คงจะจบยากเพราะว่าเสียงคนอื่นมันก็เหมือนเราตีกันหนักมากแต่ในความเป็นจริงเอาจริงความเสียใจมันเกิดขึ้นจริงมากๆมันทรมามันรู้สึกแบบ hurt อ่ะเหมือนคนอกหักเหมือนคนดูหักหลังอ่ะอันนั้นมันผ่านไปละแต่ตอนนี้มันก็เกิดความเข้าใจแล้วแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกแบบไปโกรธอะไรแล้วก็แล้วก็ไม่ได้เคยรู้สึกว่าโกรธขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะด้วยเหตุผลนี้ไหมที่แบบเขายังติดต่อเพื่อผ่อนชำระก็เลยยัง
ตลอดเขาไม่เคยหนีหายเออเขาก็เป็นคนที่ไม่เคยแล้วยังมีก็รู้สึกว่ามีความปรารถนาดีให้เขา กลับมา comeback ซึ่งเขาก็เหมือนกลับมาดูแลตัวเองกลับมาใช้ชีวิตกลับมาเอ่อมีชีวิตที่แบบปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในสัญญาเราจะเริ่มเราจะเริ่มผ่อนกันเดือนแรกช่วงเดือนไหน
น่าจะเดือนนี้นะ ค่ะน่าจะเดือน
เดือนนี้เริ่มเดือนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะน่าจะเดือนแรกเดือนกันยาไหมอ่ะเมย์ก็จำไม่ได้
ระยะเวลา
ว่า
ที่
ที่
ประมาณ
เออเหมือนจะหนึ่งปีนะคะหนึ่งหรือสองปีประมาณนี้
ก็คืออยากให้จบภายในหนึ่งปี
ใช่ก็เป็นเรื่องทนายเมย์ไม่ได้ดูเยอะเอาตรงๆก็เหมือนหนึ่งถึงสองปีอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนค่ะ
แต่เดือน แต่เดือนนี้เริ่มผ่อนมาหรือยัง
เออนั่นน่ะสิ
เงินเข้าหรือยัง
เท่าไหร่อะไม่รู้จำไม่ได้
ครึ่งเดือนตอนนี้ครึ่งเดือนละครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนแล้ว
คือนั่นแหละเออจำไม่ได้จริงๆต้องถามแล้วจำไม่ได้เออเขาก็ยังไม่บอกมานะ น่าจะน่าจะผ่อนแล้วมั้งก็ไม่น่าจะมีปัญหาถ้ามีปัญหาเขาคงคุยกันเป็นให้เป็นเรื่องของทนายแล้วค่ะ
อืม
เมย์ก็ให้เป็นเรื่องของทนายติดจัดการละ
ด้วยความใจดีของเราพี่เมย์
ค่ะ
มันมีรายอื่นเข้ามาอีกไหม
เออ
อืมมันมีคน
พี่เชื่อป้ะอันนี้จากใจเลยนะหนูเจอ inbox อะเมย์เจอ inbox คือแบบเยอะมากเป็นพันๆแต่ เรื่องเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน คือมีผู้หญิงคนหนึ่งคือเมย์มีหลายออฟฟิศ มีผู้หญิงคนหนึ่งไปหาที่ออฟฟิศหนึ่งที่รัชดา แล้วก็บอกว่ามาหาคุณเมย์วาสนา แล้วก็อ้ามาหาทำไมคุณเมย์ไม่ได้อยู่ที่นี่นัดไว้หรือเปล่าคะ เขาก็บอกว่าอ๋อไม่ได้นัดแล้วมาหาพี่รู้ปะเขามาทำอะไร เอาที่มาขายห้าสิบล้าน
โอ้
คือเมย์ตกใจมากเลยนะเฮ้ยอะไรวะแล้วรู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นี่งงมากอะไรเงี้ยคือมันโอ้ Amazing คือเริ่มชีวิตเริ่มแบบที่ช่วงหลังๆเนี่ยที่อาจจะเห็นการหรือ security บ้างเพราะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นตัวเองเยอะมาก มีมาดักเจอคนขายที่เยอะมากจริงยังไม่ได้อยากได้ที่ค่ะ
เออ
คิดว่าเรา
ยังไม่อยากได้
คิดว่าเราเป็นนายหน้าไปแล้ว
ใช่เยอะมากเยอะจริงๆเยอะแบบรายวันอะไรเงี้ยยังไม่อยากได้ที่ถึงอาจจะลึกๆในจิตใจอยากได้ก็เดี๋ยวรอก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็ยังไม่ได้อยากได้
เรียกว่าพี่เมย์ก็กองกองคนมากขึ้นใช่ไหมครับ
เมื่อกี้บอกว่ามีการจ้าง
ตกใจ
กองคนแบบ
ใช้คำว่าเป็นคน extrovert แต่เป็น extrovert ที่จะกลายเป็น introvert แล้วตอนเนี้ย
อืม
คือค่อนข้างแบบมันมาแปลกๆมาเยอะแบบจน มาในรูปแบบของการลงทุน มาในรูปแบบของหลากหลาย ยืมเงิน ในมาในรูปแบบของหนังซีรีส์ค่ายก็เยอะเลยอะไรเงี้ย
มามาแบบ
ถ้าไปเห็นในโลโก้แปะ
ไม่ไม่ชวนเยอะชวนทุกอย่าง
โอ้
ลง
ถ้าวันหนึ่งอาจจะไปเห็นเผลอแปะก็ไม่ต้องแปลกใจแบบเผลอไผไปแล้วอะไร
อ่
คือมาแบบ
แล้วต้อง
า
เป็นมิตรมา
ต้องใจแข็งไหมฮะตอนนี้ต้องใจแข็งไหม
มาก คือดีที่คนข้างๆใจเย็นอะไรเงี้ยใจเย็นก่อนอะไรเงี้ยรอก่อนนะ ก็จะช่วยคัดกรองกันว่าแบบค่อยๆใจเย็นเพราะจริงๆก็เหมือนแบบสมัยก่อนเนี่ยเป็นคนที่ open ด้วยความที่เรามาจากเซลล์ไงเราก็เป็น extrovert ใช่ไหมแล้วเราก็เป็นคนที่ คุยได้หมดแล้วก็เป็นคน welcome แล้วก็ แบบ คิดไม่ดีไม่เป็นอ่ะง่ายๆเอาอย่างนี้ดีกว่า ก็เลยใช้เป็นดีไซน์
อันนี้คือเป็นต้นเหตุของความรวยคือปัญหาคนรวยอย่างนี้ล่ะ
ปัญหาของคนรวย
คนรวย
ปัญหาของคนรวย
ไม่นะ มันก็อาจจะแบบปัญหาของคนรวยไหมนะก็ เออเมย์ว่านักธุรกิจหลายๆคนอาจจะเจอนะ คือคือจริงๆตัวตัวเองก็เจอระหว่างทางมาเยอะมาก สองสามปีเจอหนักจนรู้สึกว่า เอ่อถ้าเราก็ยังรู้สึกว่าเออเจอตอนนี้ดีแล้ว ถ้าไปเจออีกตอนนึงตั้งสักห้าสิบอาจจะลุกไม่ขึ้นก็ได้ คือคือก็คงได้เห็นตามข่าวว่าเมย์โดนแบบ หลายเคสอะไรเงี้ย อ่าไม่น้องเชนหรือว่าดิวเนี่ยเป็นแค่สองเคสจริงๆมีหลายเคสมากที่ที่มันมรสุมชีวิตอะที่เรื่องโดนเรื่องธุรกิจหมายถึงว่าเกี่ยวกับธุรกิจนะคะ มันคงภาวะเศรษฐกิจด้วยอะไรเงี้ยก็หนัก
ครับ
ก็ถ้าเราไม่แข็งแรงพอก็คงลุกไม่ได้ แต่ก็โชคดีที่โอเค ยืนมาได้อย่างแข็งแรง
งั้นแสดงว่าฐานเราต้องแข็งแรงมากเลยนะคุณเมย์
เมย์ว่าใจด้วย คือต้องยอมละที่จะช่างมัน อืม ช่างมันเราอาจจะเห็น case study ของธุรกิจหลายอย่าง ที่ทำให้เราเป็น lesson learn ว่าเออบางอย่างก็ต้อง ถ้าเราไม่ move up ต่อ เราเดินหน้าต่อยาก ถ้าเราไม่รู้จักคำว่าช่างเถอะแล้วไปหาเงินใหม่ เงินเก่าก็อาจจะไม่ได้เงินใหม่อาจจะไม่มีอะไรเงี้ย ก็ต้องก็ต้อง move up ให้ได้
พี่เมย์เมื่อกี้บอกว่าจ้างบริการนี่บริการกี่คนหรือว่ามีเป็นจริงจังเลยปะ
ถ้าเป็นปกติถ้าถ้าปกติก็สองถ้าถ้าไปงานก็หก
โอ้โห
คือมันเคยเจอเหตุการณ์เยอะมาก อยู่ๆเดินจับ
ประชิดตัว
เนี้ยก็มี
ไม่ใช่ตัวเลย
อุ้ยเมย์เจอหลายหลายแบบหลายหลายอันหลายอย่างอะไรเงี้ยมาแบบแปลกๆ เจอแบบกล้องติดที่รถนี่ก็มีนะ จริง เหมือนแบบมีเขาเรียกอะไรอ่ะเขามีคือกะกาดเขาเจอแบบ มีเครื่องติดที่รถอะไรเงี้ยมันเจอแปลกๆอ่ะ
วันนี้ก็มาหก
มันชีวิตไม่ปกติ
วันนี้ก็มาหก
ไม่ไม่ค่ะวันนี้สองคน
ก็เลยทำให้เรากลาย
ใกล้ๆ
เลยทำให้เรากลายเป็นที่นุ่มนวล
ถ้าไปงานแบบงานจริงจังหมายถึงว่างานแบบจริงจังที่ต้องเจออะไรเยอะๆอะไรเงี้ย
อ่างานจริงจัง เอ อ
คือมันคือน้องจะรู้ว่าชีวิตไม่ secure จริงๆ
มันมันมี panic
เอาจริงๆอย่างล่าสุดก็คือที่เจอแบบตกใจนะแบบเฮ้ยอะไรอะมาได้ไงอะ คือทุกวันนี้เนาะมันหาข้อมูลกันได้ง่าย แล้วแบบแล้ว ชีวิตบางคนไม่ค่อยระวังลง story อะไรปกติอะไรเงี้ย ก็ มันก็เซอร์ไพรส์นะทำไมเขาถึงไปถึงหน้าออฟฟิศได้งงมาก แล้วเขาไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงอะไรประมาณนี้มันดูแบบเออมันใกล้เกินไปหรือเปล่า จนจะต้องมาแบบว่าโอเคออฟฟิศเราปรับไหมเราทำเคาน์เตอร์ไหมอะไรเงี้ยออฟฟิศที่เราอยู่หลักมันต้องเพิ่มอะไรไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนที่ไปมีมีอีเวนต์นะก็จะเจอแปลกๆเยอะ
สุดท้ายสุดท้ายพี่เมย์พี่เมย์ฝากบอกคนที่กำลังจะเข้ามาหาพี่เมย์หน่อยว่า
ค่ะ
เข้ามาแบบไหนดีคะ
วอนหน่อย
ด้วยความเคารพคือคือเอาจริงเมย์เคยพลาดครั้งหนึ่ง
ฟังให้ฟัง
พลาดครั้งหนึ่งคือเผลอไป สงสารและโอนเงินให้คนที่ไม่รู้จักที่ขอ ดี เอ็ม เท่านั้นแหละเป็นคำเตือนตัวเองและเตือนทุกคนเลยนะ
กระจายเลย
อย่าพลาดเลยเท่านั้นแหละคือ account มันเหมือน ลุมสกรรมมาเลยอะไรเงี้ยแล้วก็บล็อกคือเมย์แค่รู้สึกเมย์เห็นเด็กแล้วสงสารไงก็เลยแบบโอนไปหมื่นหนึ่งเท่านั้นแหละชีวิตอยู่ไม่สุขเลยทีนี้โอ้โหมันมากันเต็มเลยนั่นน่ะคือเหมือนเหมือนแก๊งมิจฉาชีพ
มาเรื่อย
ใช่แล้วก็แล้วทุกวันนี้ตอนนี้ก็โดนแก๊งมิจฉาชีพทำเพจปลอมประมาณแปดสิบเพจ ของแบรนด์ใช่ก็คือเยอะอะ
ฝาก
เกิดขึ้นแต่คุณหนู
ฝากบอกหน่อยไหมคะ fake news
ด้วยความเคารพมันเป็นกรรมนะอย่าทำเถอะเออด้วยความเคารพจริงๆมัน มัน มันไม่ดีเลยแล้วก็คนโดนเยอะมากคนเสียหายไปเยอะมากนี่ก็เพิ่งไปหาตำรวจมาเมื่อวาน
จริงๆเราใช้ชีวิตยากไหมพอเจอเหตุเจอเรื่องราวอะไรแบบ
ก็ไม่ได้ถึงยากขนาดนั้นก็สิ่งดีๆก็เยอะค่ะคนน่ารักไปร้านอาหารเขาให้กินข้าวแบบฟรีเลยอะไรเงี้ยคือแบบมีพี่น่ารักน่ารักเขาบอกอุ้ยเป็นกำลังใจเป็นแบบ inspire มากเขาก็แบบเสิร์ฟอาหารให้ให้เลยอะไรเงี้ยแบบไม่คิดตังค์ได้ไหมอะไรเงี้ยน่ารักเห็นว่าได้กินฟรีอะไรเงี้ยไม่เคยได้กินฟรีนะ
พี่เมย์ไอ้วอนอยากเข้ามาแบบอะไรอย่างนี้เลย
ด้วยความเคารพ
เออ
คุณมิตรคุณโจรไปอ่ะนะไปไปทางนู้นไปทางนู้นไปไปทางไม่ต้องไปทางไหนล่ะไปทะลงทะเลไปตกลงอย่าเข้ามาเลยด้วยความเคารพสงสารเธอเห็นใจอย่าซ้ำเติมกันเลยนะคะด้วยความเคารพเห็นใจ
ๆสุดท้ายพี่เมย์ครับอ่าที่บอกว่ามีนายทุนจากซีรีส์ต่างๆเข้ามาชวนลงทุนพี่เมย์ได้มีแบบลงทุนไปบ้างหรือยังครับ
ครับ ค่ะ ค่ะ เอาจริงๆปะใจอ่ะเคยคิดว่าอยากทำสักอันหนึ่งแต่อยากทำให้สุด
ใช่
ก็เลยรู้สึกว่ายังไม่ไม่ยังคือหนึ่งมันไม่ได้มีเคยทำอะไรด้านนี้ก็มีคนมาถามเยอะแต่ก็ยังรู้สึกว่าอยากโฟกัสงานปัจจุบันก่อนแล้วจังหวะเวลาที่ดูโอเคค่อยค่อยทำแบบสักอันนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือตอนนี้ยังแต่ในอนาคต
ในอนาคตอยากทำสักอย่างสักเรื่องสักอะไรที่มันรู้สึกสุดๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า
ขอย้อนถามรวมมูลค่าเคสของดิวกับคุณเช ประมาณเท่าไหร่อะ
โอ้โห เยอะนะเท่าไหร่กี่ร้อยอะ
กลม
ตัวเลขกลม
รวมหมดหมดเลยก็ น่าจะสัก ห้าร้อยอะ
ห้าร้อยล้าน
ๆห้าร้อยล้าน
ห้าหกร้อยประมาณ
คิดว่าถ้าสมมติในส่วนนี้เราแบบไม่ได้ คืนเลยหรืออะไรเงี้ยมันทำให้ชีวิตเราแบบขนาดไหน
ก็เอ่อจริงๆในช่วงก่อนที่จะเกิดเรื่องก็ ถ้าไม่ได้คืนก็เนี่ยคือตั้งใจที่เนี่ยที่ทำงานอยู่ตอนเนี้ยที่ทำ bioactive เลยอะไรเงี้ยก็คือหาใหม่ฉันจะหาใหม่ นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้มาทำโปรเจกต์นี้แล้วทำให้มันเกิดปรากฏการณ์สี่เดือนเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดล้านเนี่ยเนี่ยจะจะพันละสี่เดือนทำจะพันล้านเนี่ยเมย์ว่ามันคือแรง drive นะ คือไม่เป็นไร ฉันจะหาใหม่นี่จริงๆเพราะว่า มันมันทำอะไรไม่ได้แล้วแล้วถ้าเราไปจมทวงก็เขาไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนที่ติดกันคือมีแต่สนิท คบกันมาเจ็ดปีทุกวันนี้ก็ยังไม่ค่อยเจอกันก็คือทำใจไม่ได้ก็ผมมีหนักกว่าน้องอีกอะไรเงี้ยน้องจากตักน้องจากกัมพูชาสนิทกันมากอะไรเงี้ย มันก็ทำอะไรไม่ไม่ได้อะไรเงี้ยก็ก็รู้สึกว่าเออหาใหม่ก่อนไอ้ที่เหลือก็ให้เป็นเรื่องของกฎหมาย
แต่อย่าง
ไม่งั้นเราละไม่ได้
แต่อย่างน้อยเรายังรู้สึกนะคะว่าลูกหนี้อะอย่างอย่างดิวอย่างเชนก็คือทำงานหาเงินใช้หนี้
ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็คนอื่นๆก็ตามกระบวนการก็ทุกวันนี้ก็คืองบก็ตั้งค่าเผื่อ เผื่อว่ามันจะสูญแต่ว่าเราก็จะต้องไม่ให้มันสูญเราก็ต้องสู้
ครับ
ขอบคุณคะ
โอเคค่รับเอาพี่เมย์ถอยหลัง
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ